ในวันที่เศ้าสีเมษาปี2023สำนักข่าวล่าเทียนไทมรายงานว่าห้างสะดวกสื่อ7ซเว v e n จะเริ่มเปิดให้บริการอยู่ในสอปปอร์ลาภายในปีนี้ โดยข่าวนี้ถือกางอิงมาจากหนังสือพิมพ์ประสาศาสตร์ของไทยที่มีการรายงานว่าบริษัทซีพีออเล่าเชิงเป็นบริษัทลูกของบริษัทซีพีอ่อจำกัดมหาชนของประเทศไทยเตรียมที่จะเปิดเซเว่นอเลวอยู่ตามเมืองสาคัญของสบป,ปเล่าเซนอยู่นคกลทหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบางและแขวงใหญ่ของสอป,ปอเล่าภายในปี2 0 2 3นี้ โดยบริษัทซีพีออลเล่าตั้งเป้าว่าภายในปี2023บริษัทจะเปิดสาขาเซเว่นอเลเวนให้ได้4าสาขาสำหรับสาเหตุที่บริษัทซีพีออลเล่าได้ตัดสินใจเลื่อนแผนการเปิดห้างสะดวกซื้อเซเว่นอเลเวนอยู่ในสซปเปเล่าในระยะาที่ผ่านมาท่านกอศักไสรัศมีสักประธานกรรมการบริหารบริษัทซีพีออจำกัดมหาสนและเป็นผู้บริหารห้างเซเว่นอเลเวนเปิดเผยว่า ในระยะที่ผ่านมาซปปเล่ามีปัญหาเศรษฐกิจหลายอย่างเส็นเงินกีบอนคาและปัญหาเงินเฟอ้อสูงอย่างได้กระตามจากการประเมินพบว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเศรษฐกิจเ่าเริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นดังนั้นบริษัทจึงจะเริ่มต้นดำเนินการการมาเปิดห้างเซเว่นอีเลเวนสาขาแรกอยู่ในซปปเล่าอีกครั้งซึ่งคขาดว่าจะสามารถเปิดห้างเซเว่นอีเลเวนสาขาแรกอยู่ในซปปเล่าได้ในกลางปี2003นี้ นอกจากบริษัทซ p พอเล่าจะเปิดเซเว่นอเลสาขาแหลกในซอปปอเล่าแล้วบริษัทซ p พอกัมพูชยก็ยังมีแผนจะขยายสาขาอยู่ในกัมปูเชยเพิ่มอีกเสริงปัจจุบันอยู่กัมพูเชยมีสาขาหลายกว่า50แห่ง ่านกอาา่อสราเปิดเผยอ,อีกว่าในปี2003บริษัทมีแผนจะขยายสาขาเพิ่มประมาณ700ดสาขาต่อปีภายใต้งบประมาณ12,000ถึง13,000ล้านบาทส่งจำนวนนี้แม้จะถือนำใส่ในการเปิดสาขาใหม่ปรปับปรุงพัฒนาสาขาเดิมตัง้งศูนย์กระจายสินค้าและพัฒนาระบบฐานข้อมูลปัจจุบันบริษัทมีสาขาแล้วประมาณ1 4 0 0 0แห่ง